ครับสวัสดีครับก็ วันนี้ก็จะมาบอกถึงวิธีการปรับตั้งไฟหน้านะครับ ของ deco susu นะครับ ก็ทุกคนที่ใช้รุ่นนี้อยู่ก็จะประสบปัญหาเดียวกันครับคือ ไฟมันจะ พุ่งไม่ไกลนะครับมันจะตกอยู่ด้าน หน้ารถนะครับ ก็มีวิธีการแก้ปัญหาก็คือ บางคนก็ติดสปอตไลท์เพิ่มนะครับอย่างผมก็ติดนะครับเดี๋ยวผมให้ดูนะครับ เห็นไหมจะสังเกตว่าผมจะติดสปอตไลท์เพิ่ม1ดวงเห็นไหมครับ นะ โอเค คราวนี้เวลาเราติดสปอตไลท์แล้วเนี่ย คือมันก็สว่างครับแต่ว่า ตัวสปอตไลท์เนี่ยความกว้างของไฟเนี่ยหรือว่าความเข้มของไฟเนี่ย ถ้าเกิดมันติดเยอะเกินไปมันก็ไปรบกวนกับรถ ฝั่งตรงข้ามนะครับรถที่สวนเลนมา ทีนี้เราก็อยากจะได้ไฟหน้าที่มันของมันเองครับส่องให้มันไกลขึ้นมันก็ช่วยได้แล้วนะครับ ก็ หาวิธีอยู่นานนะครับ พอดีว่าเจอแล้วนะครับก็เดี๋ยวทำตามได้เลยสำหรับคนที่สนใจนะครับ หรือว่าคนที่อยากติดสปอตไลท์เพิ่มก็ติดเพิ่มได้นะครับ ผม ถ้าเกิดว่าอยากได้วิธีก็สามารถเม้นบอกด้านล่างได้นะครับเดี๋ยวผมจะทำคลิปให้ นะครับ อันดับแรกเลยนะครับเราก็ต้องถอดกรอบนี้ออกก่อนนะครับ ก็ดึงมาตรงๆครับหมุนๆดึงลงมานะครับ ปกติเลยเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราจะปรับไฟเนี่ยมันปรับได้นะครับ แต่ว่าเราจะปิดกรอบไม่ได้เนาะนะครับเพราะฉะนั้นกรอบนี้เราก็จะไม่ใช้นะครับ ต้องเอา พักไว้เลยนะครับก็คือไปเก็บเลย แล้วก็หมุน จะมีน็อตล็อก ไฟหน้าอยู่ด้านล่างนะครับเอาน็อตออกนะครับ เสร็จแล้วน็อตตัวนี้นะครับต้องเก็บไว้นะครับเพราะว่าเราจะใช้ล็อก ไฟอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากที่เรา ตั้งแล้วนะครับ นะ อันนี้วิธีการจะทำยังไงครับก็คือ ไฟหน้าเนี่ย มันสามารถที่จะขยับได้ไหมครับเห็นไหม แต่ปัญหาคือ ไอ้รูที่มันน็อต ล็อกน็อตตัวเนี้ยมันมีอยู่รูเดียว ถ้าเรา ปุ๊บอย่างนี้ปุ๊บเนี่ย นะครับ แล้วเรา ล็อกเข้าไปเนี่ยมันจะไม่ตรงรูแต่ว่ามันก็มีวิธีทำนะครับเดี๋ยวผมทำให้ดูแต่ปัญหาคือพอเราทำอย่างนี้เสร็จปุ๊บถ้าเกิดเรายังใช้ฝาครอบเดิมอยู่นะครับ มันก็จะล็อก ไฟ ไว้แบบนี้ มันก็จะเงยหน้าขึ้นหน้าลงไม่ได้นะครับอันนี้คือทุกคนจะรู้อยู่แล้วว่ามันทำอะไรไม่ได้เลยเพราะฉะนั้นเราก็จะไม่ใช้ตัวนี้นะครับเอาออก นะครับ อันนี้วิธีการก็ เดี๋ยวผมบอกวิธีการล็อกไฟหน้าก่อนนะครับนะ ให้เงยขึ้นมาอย่างนี้ใช่ไหมครับเงยขึ้นมาอย่างนี้ แล้วก็ น็อตเนี่ย ให้ทำแบบนี้นะครับที่รูด้านข้างให้น็อตตรงนี้นะครับปลายด้านในเนี่ยให้เข้าไปขัด ตัวแผ่นที่มันเป็นรูน็อตล็อก ของใต้อันนี้นะครับ ข้างใต้เนี่ยมันถ้าเกิดก้มมองเนี่ยมันจะเห็น นะครับให้ตัวนี้ไปขัดไว้ ทำให้ตรงนี้มันขยับไม่ได้นะครับ เดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับ นะ ดันนิดนึงครับดันปุ๊บ ให้น็อตเอียงข้างในนะครับ เห็นไหมครับ มันจะขยับไม่ได้ละ ไฟก็จะขึ้นเงยขึ้นไปหน้าขึ้นสูงสุดซึ่งระดับไฟเนี่ยผมไปทดลองมาแล้วคือ เป็นระยะที่กำลังดีเลยนะครับมองเห็นทางชัดเจนพุ่งไกลกว่าเดิมเยอะมากนะครับ นะคราวนี้ปัญหาก็คือ ด้านข้างเนี่ยมันไม่สวยเห็นไหมครับ มันมีรูเนี่ยครับคือปกติเลยมันต้องมีไอ้ตัวนี้ปิดใช่ไหมปิด นะเอ๊ะ เราจะทำยังไงครับไอ้ตรงเนี้ยที่มันเป็นตัว เดือยที่ล็อกกับตัวฝากรอบมันเนี่ย ผมก็ หาวิธีอยู่นะครับจนไปเจอตัวนี้มานะครับ ตัวนี้นะครับ ถามว่ามันคืออะไรมันคือ ยางขอบประตูกันกระแทกที่เขาติดตามรถเก๋งรถกระบะครับ เนี่ย เราซื้อในอินเทอร์เน็ตมานะครับเดี๋ยวผมให้ดูมันเป็นแบบนี้ครับ เห็นไหมปกติเขาจะไป ติดตามขอบประตูครับขอบประตูพวกรถยนต์ เราก็ใช้ตัวนี้นะครับ นะ ใช้ตัวนี้นะครับก็มีหลายสีนะครับพอดีว่าผมเลือกสีแดงมันมีสีดำ สีขาวสีน้ำเงินสีแดงสีหลายสีครับ ก็แล้วแต่ชอบเนาะสั่งซื้อตาม แอปทั่วไปก็มีนะครับ ก็แต่อันดับแรกนะครับเราจะต้อง ยังปรับตัวนี้ไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันจะไม่สามารถถ้าเอาตัวนี้ไปใส่ตรงนี้ได้ครับ ต้องเอาน็อตออกก่อนนะครับเดี๋ยวผมเอาน็อตออกก่อน น็อตนี่จะต้องใส่สุดท้ายเลยนะครับ ต้องตั้งสุดท้ายนะครับเราต้อง ทำกรอบก่อนนะครับคราวนี้เวลาเราทำกรอบนะครับสังเกตตรงนี้นะครับ เราจะต้องเว้นตรงนี้ไว้ เพราะว่าเวลาที่มันดันขึ้นไปตรงนี้จะติด กับบากตรงนี้นะครับมันจะเป็นร่องของมันนะ มันจะติดตรงนี้เราจะไม่สามารถเอาไอ้ตัวยางตัวเนี้ยไปสกิดมันได้นะครับ นะถ้าเกิดเราไม่ได้ตัดเว้นตรงนี้ไว้เนี่ยมันจะเงยขึ้นไปไม่ได้มันจะติดยางนะครับติดขอบยางแทน วิธีการก็ นะครับ เอาด้านนี้ เข้าไปเลยครับมันจะพอดีของมันนะ เห็นไหมครับเว้นไว้เว้นไว้อย่างนี้นะครับ ก็ทำแบบนี้ไปจนรอบ ปึ๊บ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  จนรอบแบบนี้นะครับแล้วก็ตัดให้พอดีมันจะมีบ่าของมันนะครับพลาสติก นะตัดปั๊บเรียบร้อยตัดมานี้นะครับ อันนี้ผมก็ทำการตัดเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้คือที่ผมตัดมาเรียบร้อยแล้วนะครับ คราวนี้เราก็ใส่ครับ ก็ปกติมันก็ใส่เลยนะครับแต่ว่า ผมก็ถอดมาก่อนถ้าทำให้ดูก่อนนะครับ เวลาเรากดล็อกเข้าไปนะครับมันจะพอดีของมันนะครับ ขยับนิดนึงนะถ้าเกิดว่ามันไม่ค่อยเข้าขยับนิดนึงครับ ประมาณนี้ครับประมาณนี้นะครับเนี่ย มันจะติดนิดหน่อยนะครับ นะติดขอบยางตรงนี้นิดหน่อยนะครับแต่ว่า ตัวตำแหน่งไฟเนี่ย ได้เลยนะครับ ดันให้สุดเลยนะครับ เดี๋ยวตรงนี้ ดูนะครับตรงขอบตรงนี้นะครับมันจะเข้าไปขัดกับยางตัวนี้นะครับ นะ ช่วยกันเรื่อง น้ำฝนได้ด้วยนะครับ นะ กันน้ำได้ส่วนหนึ่งนะครับ ประมาณนี้ เรียบร้อยแล้วนะครับเสร็จแล้วน็อต ตัวนี้นะครับทำเหมือนเดิมนะครับ คืออัดเข้าไป เอียงนะครับเอียงอย่างนี้นะเวลาใส่เข้าไปในรูนะครับเอียงนิดนึงนะครับให้มันแทงเข้าไปข้างในไปขัดตัวแผ่นที่เป็นเดือยมีรูน็อตตัวนี้อยู่นะครับให้มันเสียบเข้าไปข้างในนะ โอเคครับ เห็นไหมขยับไม่ได้แล้ว นะครับไม่ต้องกลัวน็อตมันจะหลุดนะเพราะว่าตัวนี้มันจะไป ขัดกับน็อตไว้เองอยู่แล้วนะครับเพราะว่าผมเนี่ยมีการปรับตั้งอย่างเงี้ยมาหลายวันแล้วมันก็ไม่ได้หลุดนะครับก็ปกติดี ประมาณนี้นะครับก็เท่านี้เองครับอ่ะ กรอบนี้ไม่ได้ใช้นะกรอบนี้ไม่ได้ใช้นะครับเอาเก็บไว้เลยนะครับเราใช้แค่นี้พอ นะครับก็ถ้าเป็นสีอื่นก็ได้ครับสีขาวสีน้ำเงินสีอะไรเนี่ยแล้วแต่เราจะเลือกซื้อมานะครับก็ เดี๋ยวผมจะมีคลิปให้ดู ตอนท้ายนะครับว่าหลังจากที่เปิดตั้งแล้วผมไปลอง ช่วงกลางคืนเนี่ยไฟมันสว่างขึ้นประมาณไหน นะครับ โอเคครับในวันนี้น่าจะเท่านี้ครับสวัสดีครับ
ครับโอเคครับก็ จากเมื่อก่อนนี้นะครับผมก็ ติดสปอตไลท์เพิ่มไป1ดวงนะครับก็จะสว่างประมาณนี้อันนี้คือยังไม่เปิดไฟหน้านะครับ เดี๋ยวผมจะลองปิดสปอตไลท์แล้วก็เปิดไฟหน้าหลังจากที่มีการ ปรับตั้งกันไปแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะปิดสปอตไลท์ให้ดูก่อนนะครับก็ อันนี้คือมีการปิดแล้วนะครับปิดเรียบร้อยแล้วเราเปิดไฟหน้าให้ดูนะครับ นี่ครับ ก็จะสังเกตว่าไฟหน้ามันจะพุ่งไปไกลขึ้นนะครับเพราะว่าเรามีการปรับตั้งมัน ให้มุมเงยมันมากขึ้นนะครับจนสุดเลย ก็สามารถทำให้เราขับได้ปลอดภัยขึ้นนะครับมองเห็นได้สว่างชัดเจนยิ่งขึ้นโดยที่ ไม่จำเป็นต้องติดสปอตไลท์ก็ได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราติดสปอตไลท์มันก็จะเพิ่มมุมมองกว้างขึ้นนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะลองเอาผ้าออกนะครับแล้วดูว่ามุมมองที่กว้างออกมานะมันกว้างขึ้นประมาณไหนนะครับ อันนี้คือมุมมองที่กว้างขึ้นก็คือมันจะ ช่วยเรื่องด้านล่างนะครับด้านที่เป็นแสงต่ำทั้งหลายนะครับแล้วก็ถ้าลองปิดดู นะครับถ้าเราปิดสปอตไลท์ก็จะไฟที่เราตั้งอยู่มันก็จะยิงไปที่ไกลนะครับที่มุมไกล นะครับก็อันนี้ก็ช่วยได้เยอะเลยนะครับก็ลอง ดูนะครับลองปรับดูนะครับก็น่าจะมีประโยชน์กับหลายๆคนครับ โอเคนะครับสวัสดีครับ